โอเคอ่ะมาต่อก็เล่นเหมือนเล่นพนันนะครับ สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะ เงินก็หายไป หายไปดื้อๆเลยจากความที่ไปเล่นเหรียญไร้สาระที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ก็ประมาณสัก สามสี่ หมื่นได้นะครับ ทีนี้ผมก็ค่อยๆเทรดทำกำไรมาจากการไปซื้อเหรียญที่พอจะรู้หัวนอนปลายเท้ามันบ้าง พวกเหรียญ อี ที เอช เหรียญ ดอท เหรียญ Link เอ ดา พวกนี้ที่เราดูกราฟแล้วมันพอจะ พอจะมิ้ม พอจะไม่หวาดเสียวนะกราฟมันก็ชันขึ้นชันขึ้นเป็นระยะแบบนี้ เออ ก็เล่นเหรียญที่มันไม่เสี่ยง บี ซี เอช อย่างนี้ก็ซื้อ นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ขาลงอยู่นะ <coughs> บางตัวผมเข้าถูกจังหวะ ผมก็กำไรไป อย่างชิบะนี่ก็เข้ามาทำกำไรอยู่พักหนึ่ง นะครับ จำได้ว่าผมมาทำกำไรสักเข้าช่วงนี้ เริ่มขึ้นมาประมาณนี้ผมขาย ก็ทำกำไรไปนิดหน่อยนะครับ ทำกำไรไปนิดหน่อย ก็พออยู่ได้ มี เอ ดี เอ มี เอ็กซ์ อาร์ พี มี อี ที เอช บี ที ซี ที่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลง แต่อยู่ในเกณฑ์ที่เราพอทำกำไรได้บ้าง ถ้าจับทางได้นะครับ ก็ค่อยๆดึงคืนมา เนาะทีนี้เดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวพามาดูพอร์ต พอร์ตเล็กๆของผม วันนี้ก็เหลืออยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ยู เอส ดี นะครับ โดย ส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้อยู่ในบัญชีซื้อขายทันทีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอามาอยู่ในบัญชีการเงิน นะครับ จะมาอยู่ในบัญชีการเงินทั้งสิ้น มีส่วนน้อยที่อยู่ในบัญชีซื้อขายทันที เดี๋ยวมีเหรียญอะไรบ้างมาดูกัน ก็มี แอล ที ซี Doc Link บี ที ซี เอ ดี เอ จี ที เวท อี ที เอช เฟก ไม่มีละ อันนี้มันเป็นเศษมันก็เลยเหลืออยู่ดอลลาร์เดียว ลบไปไกลมาก เป็นความเจ็บปวดนะครับ ก็คงจะถือ ถือตายไปกับมันนี่แหละ ไม่ขายแล้วล่ะ ลบก็ลบไป นะครับ บี ซี เอช บี เอ็น บี เอส ที นิดหน่อย คืออย่างอื่นก็เหลือนิดเดียว เศษไปไปมัน คือขายแล้วล่ะ มันขายไม่หมดก็เลยเหลือไปมัน บางตัวก็เอาไปปล่อยกู้นะครับ บี ซี เอช ไปปล่อยกู้ มันก็เลยเหลือแค่นี้ ตัวเยอะๆเอาไปปล่อยกู้ละ จี ที ก็เอาไปปล่อยกู้ก็เลยเหลือแค่นี้ จริงๆผมมีเยอะนะครับ จี ที โอเคนะ ที่ยังถือถือหนักๆอยู่ก็จะเป็น อ่า แอล ที ซี ก็ถือ ด็อกนี่ก็ถือเยอะ นี่ก็ร่วง ก็รอวันฟื้นเหมือนกันนะครับ รอวันที่จะทำกำไรกับด็อก โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประสบการณ์เรื่องราวของผมนะครับ ยังไงก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ ของคนที่มาเทรด เรื่องของการดูเหรียญให้ดีก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็การควบคุมอารมณ์ เวลามันลง ถ้าดูสถานการณ์ไม่ดีเนี่ย cut loss เลย อย่าให้มันลงไป over เกิน คือบางทีครึ่งหนึ่งเราต้องยอมนั่นแหละ cut loss ผมเคยไม่ cut loss ลงไปเป็นสิบเท่าเลย จากพันหนึ่งเหลืออยู่สิบเหรียญ แล้วไป cut loss เอาตอนนั้นไปขายทิ้ง ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ช้านะครับทำให้เราเจ็บเยอะ คือเหมือนคนเราเลือดออกอ่ะ คือเลือดออกพอประมาณเราต้อง เราต้องยอมนะเราต้องหาทางจัดการกับแผลแล้ว ไม่ใช่ปล่อยให้เลือดไหลไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวตายก่อนนะ อ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เรื่องราวต่างๆ จากช่อง CoinSignal ของเรานะครับ ไว้มีโอกาสมีเรื่องเล่าอะไรต่างๆ ผมก็จะ นำมาเล่าสู่กันฟัง เรื่อยๆนะครับ สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับ